ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกๆครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมเน็ต ทรูมูฟตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต ทรูมูฟตัวที่ 1 กดดอกจัน878ดอกจัน3 8 0 6สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน935ดอกจัน7สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน935ดอกจัน53สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 5 เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน878ดอกจัน33 0 9สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน935ดอกจัน993สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับ เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งาน1วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ